สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Non-Stop Thailand นะครับ ผมเอิร์ธครับ ก็วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับทิปก็คือ สิ่งที่ห้ามพลาดใน 1 วันนะครับ ที่ควรทำนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยใน 1 วันเนี่ย สิ่งที่ควรทำอย่างแรกก็คือรี ใช้ตั๋วรีดันไดโนเสาร์อันนี้นะครับ รีให้หมดจนกว่ามันจะ รีไม่ได้นะครับ แล้วก็แนะนำเนี่ยก็คือในแต่ละครั้งที่เล่นเนี่ย ควรให้ได้ โกคีอย่างน้อย 2 ดอกขึ้นไปนะครับ ก็คือถ้าเราเห็นว่า เล่นไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย ก่อนจะหมดเวลาเราเห็นว่าได้แค่ดอกเดียวหรืออะไรก็สามารถ request ได้ ส่วนตัวผมเนี่ยจะ เล่นวิธีที่แบบหลังผ่านไป 30 วิ ถ้ามันได้ 1 ดอกแล้วเนี่ย ผมก็จะปล่อยให้มันเล่นต่อไปจนเกือบจบ ก็คือถ้ามันเล่นต่อไปเกือบจบ ถ้ามันได้ 2 ดอกผมก็จะโอเค จบการต่อสู้นั้นไป แต่ว่าถ้าเล่นไปแค่ 30 วิเนี่ย แล้วมันไม่ได้สักดอกอะไร ผมก็จะรีตั้งแต่ 30 วิแรกเลยครับ จะประหยัดเวลาได้มากเลย แล้วก็ส่วนที่ 2 นะครับ ควรจะซื้อไหม Midas Hand ตรงจุดนี้ก็คือบอกเลยนะครับว่าตรงนี้ไม่คุ้มนะ เพราะว่าดอลลาร์เนี่ยอาจจะได้จาก ไดโนเสาร์มากกว่า ต่อมาคือ Radar Station นะ ถามว่า Refresh Quest ตรงนี้คุ้มไหม ส่วนตัวผมคิดว่าถ้าเป็น Quest ที่ไม่ใช่ทอง ที่มันไม่ได้ของรางวัลเป็นทองเนี่ยก็ควรรีนะครับ ยังไงก็แล้วแต่วิจารณญาณละกันว่า ชอบแบบไหน ดวงดีไหม คุ้มหรือเปล่ากับทองที่รีนะครับ ก็แล้วแต่แต่ละคนเนาะ ต่อมาคือ สิ่งที่ห้ามพลาดใน 1 วันในช็อป สิ่งที่ควรซื้อทุกวันเลยก็คือ Arena Ticket นะครับ เพราะว่ามันจะมีกิจกรรมที่ ตี Arena ถึงจำนวนที่จะกำหนดก็จะได้ของด้วย ซึ่งไอเนี่ยคุ้มมากนะ ควรซื้อเก็บไว้นะครับ อย่างที่ 2 อย่างอื่นๆเนี่ยก็คือพวก Chest 3 Star Hero Chest 4 Star Hero Chest แล้วก็ Bronze Key แล้วก็ Voucher ต่างๆ ไม่ใช่ดอลลาร์ เพราะว่าดอลลาร์หลังๆเนี่ยดอลลาร์จะเหลือมาก ถ้าไต่ดันนั้น ถ้าเรา refresh ไดโนเสาร์เรื่อยๆนะ ดอลลาร์จะมีค่อนข้างมากเลย ไม่ต้องกลัวเลยว่าดอลลาร์จะไม่พอนะครับ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ย นอกจากที่ บอกไปข้างต้นก่อนหน้านี้นะครับ สิ่งที่ห้ามพลาดเลยก็คือตีกิลตีบอสกิลนั่นเอง นี่บอสกิลนี้ของผมกำลังจะตายแล้วนะ ก็ตีบอสกิลนะ เราก็จะได้ของรางวัลด้วย แล้วก็จะได้ของเป็น reward ด้วยนะครับ เป็น ranking rank 1 rank 2 rank 3ได้ของ ทีนี้รายละเอียดเกี่ยวกับพวก guild guild boss เนี่ยเดี๋ยวค่อยมาอธิบายทีหลังนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ guild war Guild War เนี่ยควรจะ เล่นทุกวันนะ ทุกวันเนี่ย สามารถตีบอส Guild War ก็คือเป็นการ war กับกิลด์อื่นนี่แหละ แข่งกันว่าใคร damage มากกว่า อะไรประมาณนี้ก็ สามารถเล่นได้วันละครั้ง แล้วก็ของรางวัลก็ค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับบอสเนี่ย ต่อมาก็คือเล่นแคมเปญ เล่นแคมเปญเนี่ย บางคนเนี่ยบอกว่าเอ้ยเราติดด่านนี้ไม่ผ่านสักที บางทีก็ การเล่นซ้ำๆเนี่ยก็อาจจะช่วยได้นะครับ แล้วก็การจัดเลื่อนตัวเลื่อนทีม เปลี่ยนตำแหน่งนิดๆเปลี่ยนหน่อย เปลี่ยนตัวอาจจะช่วยได้นะ ครับผม สามารถอาจจะทำให้ผ่านได้ด้วยเลย ครับสิ่งที่ต้องทำต่อวันก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูครับ ขอบคุณครับ